เราไปดูสักสองนาทีเนาะปีแรกน้ำดอกไม้สวัสดีทุกคน โลกิโลละยี่สิบบาทนะคะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบแปดกุมภาพันธ์ สตรีทฟู้ดของเรานะน้ำดอกไม้นะ ก็เขาเด็ดมาจากสวนเลยเขาบอกเอามาวางไว้เตรียมมูลข้าวเหนียวได้เลยทานกับข้าวเหนียวมูนนะ ข้าวเหนียวมูน ส่วนนี้ก็เป็นกล่องที่สองนะสตรอเบอรี่นะปีสองห้า หกเจ็ด สิบแปดกุมภาพันธ์เช่นกันค่ะที่ตลาดสตรีทฟู้ดของเรานะคะ กล่องละสี่สิบบาทก็ทานไปหลายลูกแล้วนะคะ ทานกับนม นมจืดนะคะเพื่อนๆชื่นใจนะ หรือว่าจะใส่ โอวัลติน เอ่ยทานกับข้าวโอ๊ตก็ได้นะคะ พูดผิดเนาะโทษที ทานกับข้าวโอ๊ตก็ได้นะคะแล้วก็ กินกับอาหารเช้านะพวกซีเรียลอะไรอย่างเงี้ยข้าวโอ๊ต หรือนมสดหรือว่าปั่นดื่มก็ได้นะหรือว่าจะ ปั่นพร้อมกับโยเกิร์ตก็ได้นะสตรอเบอรี่กล่องละสี่สิบบาททานไปได้ไปหลายลูกแล้วนะ หลายลูกอยู่ทานไปอ่ะทานกับนมนะ ชื่นใจนะนมเย็นๆนะแล้วก็ใส่ กล้วยใส่ผลไม้ไปอะไรก็ได้แต่หาบลูเบอรี่ยังไม่มีเนาะ ต้องไปที่แมคโครเนาะบลูเบอรี่เขาก็จะมี ที่แมคโครนะอาจจะมีแช่แข็งหรือว่าอาจจะมีสดๆก็เดี๋ยวค่อยไปดูเนาะ ก็ ที่ซื้อนี่เพราะอะไรรู้ไหมเราจะ ทำการเอ่อ เพาะเมล็ดพันธุ์ก็ด้วยนะคะที่ซื้อกล่องละสี่สิบบาทเองนะ แล้วลูกนี้รู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยเนี่ยลูกนี้